คนส่วนใหญ่นะครับคิดว่าการจะมีธุรกิจต้องมีโรงงานใหญ่ๆต้องมีลูกน้องเยอะๆต้องส่งออกเยอะๆแต่ผมทำสวนทางผมหาเงินในอากาศบางคนมีธุรกิจพันล้านหมื่นล้านแต่ชีวิตเนี่ยเรียกว่าชีวิตสลึงเดียวผมอาจจะไม่ได้มีธุรกิจพันล้านหมื่นล้านนะครับแต่ตอนเนี้ยผมมั่นใจว่าชีวิตผมเนี่ยแสนล้าน สวัสดีครับผม Kitthanet Putiphatwattana จาก FastBull Academy นะครับคุณรู้ไหมครับว่าการคิดต่างเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณคิดผิดหลายคนนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าการคิดต่างจะทำให้เขาดูเหมือนแกะดำในสังคมชีวิตมนุษย์เรานะครับเกิดมาพร้อมอิสรภาพแต่ค่านิยมสังคมการศึกษาคำสอนความเชื่อวัฒนธรรมอะไรบางอย่างงานประจำที่ดูเหมือนแสนจะมั่นคงทำให้มนุษย์เรานะครับที่เกิดมาพร้อมอิสรภาพแต่ถูกใครบางคนกำหนดชีวิตเราไว้เพื่อแลกเปลี่ยนกับปัจจัยอะไรบางอย่างกับสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกนั่นคือเวลาของเราคุณรู้ใช่ไหมครับว่าเงินหายไปกี่บาทเนี่ยเราสามารถหากลับมาได้คุณจะหาได้มากกว่าเดิมเท่าไหร่ก็ได้แต่เวลานะครับหมดแล้วหมดเลยคน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าใจเรื่องนี้ดีเขาพยายามหาเงินมาเพื่อซื้อเวลาเพื่อให้เขามีเวลามากขึ้นผมอยากให้ทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะครับลองเปลี่ยนมุมมองในชีวิตหางานที่ทำให้เรามีเวลาเพิ่มมากขึ้นคน สิบเปอร์เซ็นต์ มักจะเลือกในสิ่งที่คนทั่วไปนะครับไม่ทำหรือการคิดต่างการคิดต่างไม่ได้แปลว่าคิดผิดนะครับผมเป็นคนหนึ่งนะครับตั้งแต่เด็กผมคิดต่างจากเพื่อนๆมาตลอดแทบจะทุกเรื่องในชีวิตแม้กระทั่งการเรียนผมสอบได้ที่โหล่ของห้องตลอดเพื่อนผมทุกคนพยายามทำคะแนนพยายามทำเกรดเฉลี่ยให้ได้ลำดับที่ดีที่สุดในการเล่นกีฬาหลายๆคนพยายามซ้อมให้น้อยที่สุดเพื่อให้ตัวเองสบายที่สุดแต่ผมกลับทำในสิ่งตรงข้ามผมพยายามซ้อมหนักที่สุดผมใช้เวลาในการเล่นบาสสามปีผมสามารถเข้าไปอยู่ในสโมสรที่ดีที่สุดในประเทศไทยณตอนนั้นต่างจากเพื่อนๆที่เล่นมาตั้งแต่เด็กการทำงานเช่นเดียวกันครับผมเลือกทำงานที่คนส่วนใหญ่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันยากผมมักจะเลือกเริ่มทำอะไรในสิ่งที่ยากเพราะผมเชื่อว่าการที่เราเริ่มต้นทำอะไรในสิ่งที่ยากมันจะไปจบที่ง่ายแต่การที่วันนี้คุณทำอะไรที่มันง่ายนะครับสุดท้ายเนี่ยจุดจบมันจะไปจบที่ยากคุณลองคิดดูนะครับถ้าวันนี้คุณเข้าไปทำงานสตาร์ทเงินเดือนเริ่มต้นและคุณทำงานมาสิบปีรายได้คุณเท่าเดิมหรืออาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่พ่อแม่คุณนะครับแก่ขึ้นทุกๆวันภาระของคุณนะครับก็จะมากขึ้นทุกๆวันเช่นเดียวกันแล้วถ้าคุณทำงานเพิ่มไปอีกสิบปีจนตอนนั้นคุณอายุสี่สิบแล้วแต่รายได้ของคุณยังเท่าเดิมคุณว่าชีวิตคุณอยู่ยากขึ้นไหมครับนี่ยังไม่รวมอัตราเงินเฟ้อนี่ยังไม่รวมค่าครองชีพที่สูงขึ้นทุกวันนะครับถ้าสิบปีที่สามมาถึงชีวิตคุณอายุห้าสิบแต่คุณยังมีรายได้พอๆกับการเริ่มต้นชีวิตคุณจะอยู่ยากมากขึ้นแน่ๆผมเลือกที่จะทำงานในสิ่งที่ยากไว้ก่อนเพราะมันยากเนี่ยมันยากแต่ตอนแรกเท่านั้นนะครับทักษะของเราก็จะมากกว่าการทำงานที่เริ่มต้นที่ง่ายและแน่นอนครับการที่วันนี้คุณทักษะมากกว่าเก่งกว่าแน่นอนครับคุณจะหาเงินได้มากกว่าและถ้าคุณยังพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับการพัฒนาของคุณทักษะของคุณก็จะมากขึ้นเป็นอัตราดอกเบี้ยทบต้นมันจะเติบโตแบบทบต้นทบดอกเติบโตแบบทวีคูณและจะไม่มีใครตามคุณทันทุกวันนี้ครับชีวิตผมง่ายมากครับผมอยากไปที่ไหนก็ได้ไม่มีใครมากำหนดชีวิตผมผมไม่ต้องขออนุญาตใครผมอยากจะช่วยใครผมก็ช่วยได้คุณจงเลือกทำในสิ่งที่ยากครับเพราะง่ายๆธรรมดาคุณค่ามันก็ไม่มีผมทำอะไรสวนทางกับคนส่วนใหญ่ เก้ สิบเปอร์เซ็นต์ มาตลอดชีวิตผมนะครับก็เลยได้ชีวิตสวนทางกับคนทั่วไปวันที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าวันธรรมดาแต่มันเป็นวันพิเศษทุกๆวันสำหรับผมวันหยุดของคนทั่วไปผมเลือกที่จะสละเวลาออกมาไลฟ์สอนแนวคิดสอนประสบการณ์ในการเทรดและประสบการณ์การใช้ชีวิตที่ผ่านมาที่ผมผิดพลาดมาซึ่งสิ่งนี้นะครับผมแทบจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานแต่มันคือชีวิตผมผมได้ทำในสิ่งที่ผมรักคนส่วนใหญ่นะครับคิดว่าการจะมีธุรกิจต้องมีโรงงานใหญ่ๆต้องมีลูกน้องเยอะๆต้องส่งออกเยอะๆแต่ผมทำสวนทางผมหาเงินในอากาศบางคนมีธุรกิจพันล้านหมื่นล้านแต่ชีวิตเนี่ยเรียกว่าชีวิตสลึงเดียวผมอาจจะไม่ได้มีธุรกิจพันล้านหมื่นล้านนะครับแต่ตอนเนี้ยผมมั่นใจว่าชีวิตผมเนี่ยแสนล้านแสนล้านคุณค่าแสนล้านความสุขที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนผมไม่ต้องปวดหัวกับ fixed cost ผมไม่ต้องปวดหัวกับค่าไฟผมไม่ต้องปวดหัวกับลูกน้องไม่มีลูกน้องแม้แต่คนเดียวและไม่จำเป็นต้องเปิดร้านเอาของเข้าแล้วนั่งเฝ้าคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคิดว่าการที่จะมีธุรกิจต้องมีที่เยอะๆต้องมีโรงงานใหญ่ๆต้องผลิตสินค้าเยอะๆซึ่งแค่คิดก็ปวดหัวไม่อยากทำแล้วใช่ไหมครับยุคนี้นะครับเป็นโลกยุคใหม่เป็นยุคดิจิตอลนะครับคุณสามารถทำคอร์สขายความรู้ขายความเก่งของคุณในออนไลน์ที่ไหนก็ได้คุณสามารถทำเงินในอากาศคุณสามารถลงทุนใน Forex ลงทุนใน Bitcoin โดยที่คุณไม่ต้องออกไปฝ่ารถติดไม่ต้องไปแย่งงานกับคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่ผมเข้ามาอยู่ในวงการ Forex วันแรกแทบจะไม่มีใครเห็นด้วยกับผมเลยเหมือนสิบปีที่แล้วที่ผมเข้าไปศึกษาการขายออนไลน์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่มีใครรู้จักว่าธุรกิจออนไลน์คืออะไรมีแต่คนบอกว่าระวังโดนหลอกนะระวังมันเป็น money game นะระวังมันเป็นแชร์ลูกโซ่นะแต่ผมเชื่อมั่นในตัวเองผมเชื่อในความคิดตัวเองแม้ว่าความคิดผมที่เคยผิดพลาดมาจนทำให้ผมติดหนี้สิบล้านผมว่าชีวิตคนเรานะครับการที่เราจะตัดสินใจถูกเราต้องผ่านกระบวนการการตัดสินใจผิดมาก่อนและผมจะไม่ยอมเดินตามความคิดของใครความแตกต่างของ Forex กับธุรกิจทั่วไปนะครับ Forex มันไม่มี fixed cost Forex มันไม่มีรายจ่ายมันไม่ต้องมีลูกน้องแต่มันคือการฝึกฝนพัฒนาตัวเองพัฒนาในเรื่องของ mindset พัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณหรือจิตใจมันคือการฝึกควบคุมตัวเองให้ได้นี่แหละคือสิ่งที่ยากและแตกต่างจากธุรกิจทั่วไปคุณต้องสร้างชั่วโมงบินมากกว่าหมื่นชั่วโมงคุณต้องต่อสู้กับตัวเองชนะตัวเองให้ได้กับความโลภการที่วันนี้คุณจะชนะตลาดได้คุณต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนและการที่คุณประสบความสำเร็จจากการคิดต่างนี้คุณจะเลือกออกแบบชีวิตของคุณได้คุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการผมมีเรื่องจะเล่าให้คุณฟังครับคุณรู้ไหมครับว่านกกระจอกกับนกอินทรีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนกกระจอกเนี่ยมันเกิดมาเพื่อหากินแต่นกอินทรีเนี่ยครับเกิดมาเพื่อฝึกบินมันพยายามที่จะเรียนรู้ศักยภาพตัวเองว่ามันสามารถบินได้สูงและบินไกลได้แค่ไหนต่างจากนกกระจอกที่พยายามบินเข้าหาฝูงอะไรที่ว่าดีมันก็จะบินไปที่นั้นอะไรที่เป็นกระแสมันก็จะบินไปตรงนั้นและมันไม่เคยคิดที่จะทำตามหัวใจของตัวเองและผมเชื่อว่าชีวิตคนเราเลือกได้วันนี้เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ศักยภาพเรียนรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณไม่เคยคิดต่างเลยผมแนะนำให้คุณลองคิดต่างดูเพราะคุณจะได้ชีวิตใหม่โดยที่คุณออกแบบได้ด้วยตัวคุณเองผม Kitthanet Putiphatwattana เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ